สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำ Yuzu ไซรัปจาก Yuzu House นะครับ ก็ยี่ห้อนี้เนี่ย จริงๆผมไม่มีความรู้เลยนะครับ ก็พอดีเห็นในแอปส้มนะครับ แล้วก็เฮ้ยมันดูน่ากินว่ะ ก็เลยบอกอ้อมว่าเฮ้ยซื้อมาลองทำกินกันไหม อ้อมก็บอกโอเค ลุยนะครับ คราวเนี้ยก่อนที่มาทำคลิปนี้นะ ผมก็โพสต์ว่า ก็โพสต์อย่างที่เล่าแหละว่าไปเจอในแอปส้มนะ คนก็บอกว่าเอ้ยยี่ห้อนี้อร่อย ยี่ห้อนี้ดัง ยี่ห้อนี้มีช็อปด้วย เพราะแบบ โอ้ ทำไมเราช่างบ้านนอกขนาดนี้นะครับ ไม่รู้อะไรเลยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ที่แบบ เซนส์ของเราเนี่ยก็ดูว่ามันน่ากิน มันเป็นของดีจริงๆนะ โอเค มาชงกันนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ที่พิมพ์น้ำแข็งนะครับ ที่เป็นก้อนใหญ่นะ ปกติเวลาชงอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรืออะไรก็ตาม ผมก็จะชอบใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่นะครับ เพราะว่า เวลาที่กินเนี่ยมัน ไม่เสียรสชาติเนาะ น้ำแข็งมันจะละลายช้ากว่าน้ำแข็งเกล็ดๆนะครับ แต่ก็แล้วแต่อารมณ์นะ บางอย่างก็ชอบกินน้ำแข็งเกล็ดเหมือนกัน แต่ว่าสำหรับเคสนี้ก็เป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่นะครับ แล้วก็คิดว่าน้ำส้ม Yuzu เนี่ยใส่กับโซดาน่าจะดีนะครับ อันนี้ก็โซดายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ คือไม่ได้สปอนเซอร์มานะครับ <laughs> เอาที่ชอบเลย อ่ะ คราวนี้ก็มาเป็นไฮไลท์ของเรานะครับ ไม่รู้ว่าต้องเขย่าก่อนแกะหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องเขย่าดู
หอมจัง
แล้วก็มันหอมมากๆเลย อยากบอกว่าของจริงมันหอมมาก
อืม
แค่เห็นก็
หอมมากเลย
รู้สึกว่ามันหอมมากแล้วนะ <laughs> โอเค ก็มาใส่กันนะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าในการชงครั้งแรกของผมเนี่ย ผมก็ไม่รู้นะว่ามัน ต้องใส่มากน้อยแค่ไหนนะ ก็เลยลองใส่ไป3ช้อนชานะครับ ซึ่ง มันก็ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีผมเป็นคนไม่กินหวานอยู่แล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ พอได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเผื่อ น้ำแข็งละลายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าใส่สัก5ช้อนกำลังสวย อันนี้ก็ลองชิมก่อนเลย ประมาณนี้กำลังอร่อย อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันคืออะไร อร่อยมากเลย โอเคครับ ก็จริงๆเนื้อหาของไซรัปเนาะ มันก็ไม่รู้จะ อธิบายอะไรมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็คือจากการที่ชิมนะครับ ก็คือกลิ่นส้มอ่ะมันหอมนะครับ ค่อนข้างพอกินเนี่ยให้ความรู้สึกว่า มันสดชื่นนะ แล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะค่อนข้างธรรมชาตินะครับ ไม่แหลม ไม่แบบ กินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับ ก็ ส่วนตัวเนี่ยผมกับอ้อมเนี่ยบอกว่าชอบมากนะครับ แล้วก็ยิ่ง เมื่อทานกับส่วนผสมที่ไม่สามารถบอกได้นะครับ ก็มัน เข้ากันมากเลยครับ เข้ากันดีที่สุดเลย ก็ขอรายงานเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปดูบอลก่อน สวัสดีครับ